สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ mini crispy rolls กลิ่นกล้วยช็อกโกแลตตรา nsl bakery นะครับ เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนกินนะจ๊ะ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้นะครับมีไข่และซัฟไฟร์ใครแพ้สองอย่างนี้เลี่ยงนะจ๊ะ ในส่วนของที่เป็นกลิ่นกล้วยช็อกโกแลตนะครับ เราได้นะครับผงช็อกโกแลตมา 0.6% นะครับกลิ่นกล้วยและช็อกโกแลต ช็อกโกแลต 0.6% ส่วนกล้วยเป็นเฉพาะกลิ่นนะจ๊ะ ตรงนี้มีเครื่องหมายตราฮาลาลด้วยนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทานได้นะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับ เป็นขนมนะจ๊ะ ดังนั้นเราก็ควรบริโภคแต่น้อย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ นี่จ้ะ เฮ้ย กินดี กินดี เฮ้ย กลิ่นออกทั้งกล้วยทั้งช็อกโกแลตนะครับ โอเค เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ กลิ่นเหมือนกับเค้กกล้วยหอมเลยอะนะครับ กลิ่นเดียวกัน กลิ่นเดียวกัน นี่จ้ะ ขนาดนี้ครับ โอเคนะ ใช้ได้อยู่ ก็กลิ่นอะยอมรับเลย คือเค้กกล้วยหอมก็ค่อนข้างที่จะทำดีนะครับทำใช้ได้ ใช้ได้ เนี่ย แป้งเขาก็ค่อนข้างโอเคนะ ใช้ได้นะครับ ตัวเนี้ย นี่ไง ปกตินะครับ บ้านเราเนาะถ้าเกิดไปซื้อกินนะครับ เขาก็จะม้วนให้เราใหญ่กว่านี้ แต่อันนี้นะครับ เขาก็ม้วนให้เราเล็กๆน่ะ ก็ต้องกินหลายๆชิ้นหน่อยนะจ๊ะ ถึงจะได้อารมณ์ feeling แบบอันใหญ่อะนะครับยังไม่หนามาก แต่ว่าถือว่าโอเคเนาะ แป้งดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยหวาน ถ้าเทียบกับราคานะ นี่เท่าไหร่วะ 25 บาท แล้วแป้งประมาณขนาดเนี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็กลิ่นเหมือนกับเค้กกล้วยหอมเลย หลับตาดมไม่บอกนะว่าเค้กกล้วยหอมก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ก็โอเคครับ เทียบกับราคาถือว่าใช้ได้ แป้งโอเค ตามเรทราคานี้ กลิ่นหอมได้เค้กกล้วยหอม แล้วก็กรอบ แล้วก็ไม่ค่อยหวาน โอเคครับ ถือว่าทำใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ก็โอเค ต้องกินหลายๆชิ้นหน่อยอะ แล้วไม่ได้ครับ ซื้อกินไง ปกติได้อันใหญ่ใช่ไหม ได้ใหญ่ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ครับ พูดตรงนะ ช็อกโกแลตไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ หลับตา ก็ใกล้เคียงกับเค้กกล้วยหอมซะมากกว่านะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ครับ ใช้ได้ดี ใช้ได้ดี โอเคครับ เจอกันรีวิวคลิปนี้ไปแค่นี้นะจ๊ะ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ